สวัสดีค่ะ
นี่คือ
สภาพ
อาบน้ำแล้วแต่ก็
กลัวกินข้าวแล้วเลอะ
แต่เรามันแบบว่าคนขี้เกียจอะค่ะ ก็จะระมัดระวังในการกินให้ได้มากที่สุด เพราะว่าขี้เกียจเปลี่ยนแล้วค่ะ เดี๋ยวมันจะไม่ทันเวลา ตอนนี้กี่โมงแล้วอะ
เจ็ดโมงเป๊ะเป๊ะ
เจ็ดโมงแล้วค่ะ เราต้องทำเวลาให้เสร็จก่อนแปดโมง เพราะว่าแปดโมงจะออกจากที่นี่นะคะ เรามีเรียนเช้าเลยค่ะ วันแรกที่เราไปมอกันนะคะ แต่งหน้าก่อนค่ะ เพื่อไม่ให้เพื่อนตกใจสีหน้าของเรา ที่มันจืดชืดเหมือนกับซอมบี้นะคะ
ทุกคนคะคือเราติดเข็มกับตุ้งติ้งสลับกันค่ะ คือในคลิปเนี่ยตุ้งติ้งเนี่ยจะอยู่ทางด้านขวานะคะ แต่จริงๆแล้วตุ้งติ้งต้องอยู่ทางด้านซ้ายและเข็มอยู่ทางด้านขวานะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ
เย้ ไปมหาลัยกัน เอ้ยขึ้นมาแล้ว
นี่ก็คือมหาลัยน้อยๆของเรากับเพื่อนน้อยๆของเรา เป็นเวลายามเช้าที่สดใส
ก็คือน้อยมาก แมรี่
มันจะไปทำวอล์ก
ตอนนี้เรา อยู่ที่มอแล้วค่ะ กับใครอีกก็ไม่รู้ที่เรายังไม่รู้จัก
อ๋อเป็นแนวตั้งเหรอ
เราจะเดิน survey
อ๋อ คอนเทนต์เหรอ
ใช่ ทำทุกที่ให้เป็นคอนเทนต์นะคะ
อยู่ในช่อง ยูทูบเบอร์ชื่อดัง
ว่าไป ตอนนี้เราก็กำลังจะเดิน survey มอนะคะ คือเราขึ้นมาห้องแล้วแต่ว่าหาเพื่อนไม่เจอเลยค่ะ เราก็เลยจะไปเดิน survey ข้างล่างกัน แล้วก็ไปรับเพื่อนด้วย
อันนี้นะคะก็จะเป็นใบที่อาจารย์เนี่ยตั้งคำถามมา แล้วก็ให้เราเนี่ยเขียนว่าเราชอบอะไรอะไรแบบนี้นะคะ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดกันเนาะ
อันยอง
โทษนะ
กินอะไรดีอะกินอะไรดีกินอะไรดีกินอะไรดี
เย้
เรียนจบแล้วค่ะ
ฮะเรียนจบแล้ว
ไม่ใช่หมายถึงจบแล้วเรียนจบแล้วครับ
ไปรับปริญญาวันนี้เรามารับปริญญาที่
ค่ะ เรากำลังจะไปกินข้าวเที่ยงกันที่
โลกทั้งใบของเรา
ห้างแถวนี้ก็คือมีอยู่ห้างเดียวก็คือคอสโม
คอนโบ
นี่คือมออันเล็ก <laughs> ของเรา เย้
โทษนะแถวแถวหน้ารีบเกินได้ไหมอ่ะ
เออกินอะไรดี
มันแบบขัดขากูมากเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
ให้ส่งเดี๋ยวจะให้ลิงก์อาจารย์ต๊อกจะให้ลิงก์แล้วก็ให้ส่งใน ออนไลน์นะคะ ในช่วงเวลาเดียวกันนะคะ แต่ว่าถ้า วี พี อยู่ใกล้กันมากเกินไปนะคะ มันจะเกิด
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็พบกับช่อง
ทางบ้านบ้าน
KunkiimZ นะคะ วันนี้เราก็มาเรียนแบบ onsite คนเยอะมาก
ถ้าใครอยากให้ดูก็มาให้ดูนะ
นี่นะคะนี่ก็คือการ ทำงานในห้อง
เราจะได้กลับเร็วนิดนึง
ไปเป็นไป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  โอ้โห
ให้ค่ะทุกคนกลับบ้านกันเถอะ วุ่นวายมากเลิกคลาสแล้ว
พจมานสว่างวง
ตอนนี้เย็นแล้วจ้า
แม่เปียดื้อแม่เปียดื้อ
ก็ จะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เลย
วันนี้ขอตัวลาไปก่อน
เรายังไม่เล่นไอ้นี่กันเลย
อย่าลืมกดไลค์
เรายังไม่เล่นนี่นี่นี่
กด subscribe
กดกระดิ่งกุ้งกิ้ง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย